I see you, you want with 一直会，发出我越来越要。一直再见，对你爱恋，一秒不再动次的誓言。一直再见，为最爱恋，嘟嘟哩噜噜讲我永远。你们们来发毕业，妈妈相信不敢买见。你我颜色之间发见，死离别。你将我想起，摸摸你的良心，强大的占有欲。
ไอโอค่ะทุกคนชุดเหมือนจะไม่ได้อาบน้ำแต่อาบแล้วนะคะอาบแล้วจริงๆแค่ใส่ชุดซ้ำเดิมเพราะว่าชุดใส่นอนเฉยๆไม่ได้เลอะเทอะอะไรมากมายก็เลยใส่ซ้ำก็วันนี้นะคะวันที่1มิถุนายนค่ะวันประกาศผล TCAS รอบที่3ครั้งที่2ค่ะซึ่งถามว่าทำไมถึงมีประกาศรอบที่2เผื่อว่าคนที่ก่อนหน้านี้ค่ะไม่ติดเลยใน10อันดับหรือว่าไม่ติดเลยในอันดับที่คุณเลือกก็สามารถประมวลผลครั้งที่2ได้เผื่อคุณจะกลับมาติดได้หรืออย่างโมที่ติดตอนนี้ค่ะอยู่ที่อันดับที่3คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะแต่ว่าโมอ่ะอยากจะลุ้นว่าจะได้เลื่อนขึ้นไปอันดับที่1อย่างเกษตรหรืออันดับที่2อย่างมหิดลหรือเปล่าหรืออาจจะยังติดอยู่ที่3เหมือนเดิมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะซึ่งเขาเป็นมหาลัยเอกชนก็ อาจจะไม่เคยได้ใครได้ยินชื่อเนาะก็เลยเพราะเขาเป็นมหาลัยเอกชนเนาะก็ พร้อมไหม พร้อมมั้ง <laughs> ที่จะรับฟังผลของตัวเอง รอผลมาทั้งหมดถ้วนๆแล้ว22วันครั้งแรกรอ10วันเนาะถ้าใครเลือกสมัคร เสร็จในวันที่15ก็รอผลวันที่26แต่ถ้าสมมุติว่าสมัครเสร็จตั้งแต่วันแรกวันที่7ก็จะรอผลนานถึง22ถึง10ถึง17วันแต่ถ้าสมมติใครวันที่26 27พฤษภานะคะเลือกประมวลผลครั้งที่2วันโมก็จะรอผลไปยาวๆเต็มที่22วัน รอผลนานมากรอจนเหงือกแห้งที่พูดไม่ใช่อะไร ทำใจอยู่ <laughs> ไปพร้อมก็พร้อม เดี๋ยวเราไปดูผลกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้โมก็ได้ล็อกอินเข้ามาใน MyTCAS เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ <laughs> ถ้าสมมติว่าโมกดไปที่ตรงนี้นะคะรอบที่3 admission เมื่อไหร่แล้วผลก็จะออกมาให้เห็นเลยว่าโมติด อันดับสูงขึ้นไหมนะคะ ก็ <laughs> ใจเต้นตุบๆเลยอะ ต้องดูไปอย่างนี้นะคะอาจจะลายตานิดนึงเพราะว่าโมไม่สามารถอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะคะ <laughs> ลุ้นอะ โอเค ready ค่ะ1 2 3เอ้ย ผลยังไม่ออกเหรอ เอาใหม่อีกที ผลออกไหม ยังติดประมวลผลครั้งที่2อยู่แสดงว่า ผลยังไม่ออกอะทุกคนนี่ก็9 โมงแล้วอะ ทำเอาลุ้นใจแทบขาดสุดท้ายผลยังไม่ออก โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีตอนสักประมาณ กี่โมงดี4 โมงเย็นวันนี้มั้งคะ เดี๋ยวโมก็จะนั่งเฝ้าไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่เอา ทำไมผลยังไม่ออก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้โมกลับมาดูผลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆบอกว่าออกตอน 10 โมงแต่ว่าตอนนี้ 11 โมงแล้วโมมัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ก็เลย ยังไม่ว่างมา ดูผล <laughs> เธอโอเคมา โอเค มือสั่นมาก ใจเต้นแรงมากหายใจ ไม่ทัน โอเค พร้อมแล้วค่ะ 1 2 3ติด สุดท้ายติดที่เดิม ติดที่เดิมค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะคะคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ
想见想你，我无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。我的仙女是你，我爱的唯一。海爱着雨，而我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。我的仙女是你。想见想你，我无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。
เรียบร้อยแล้วนะคะเอกสารเหลือแค่อีกตัวเดียวที่จะค่อยตามเพื่อนๆเขาไปทีหลังก็คือ ใบตรวจสุขภาพเพราะว่าเราต้องไปขอแบบฟอร์มกับทางมหาวิทยาลัยก่อน โรงพยาบาลเขาขอมาว่าต้องมีเพราะว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยเขาจะต้องการเรื่องของการตรวจไม่เหมือนกันอาจจะเป็น5โรคที่ต้องห้ามหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของปอดปกติไหมอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเราต้องไปขอกับอาจารย์เขาอีกทีหนึ่งค่ะฉะนั้นวันนี้เราก็เตรียมทุกอย่างครบหมดแล้วเต็มที่ตามที่เราทำได้ ถือว่า success นะคะ ก็เรื่องของ การไปสอบสัมภาษณ์การไปตรวจสุขภาพแล้วก็ชีวิตในมหาลัยของโมจะเป็นยังไงก็ติดตามกันได้ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ก็บ๊าย บาย